สวัสดีพี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ 18 มกราคม 2568 พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ หนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเอาวันนี้นะครับบรรยากาศคึกคักอยู่นะครับเดี๋ยวมีภาพไปยางรอเบิ่งนะครับว่านะมื้อนี้ราคาเป็นยังไงนะครับราคางัว อ่ะมื้อนี้มีงัวงามเข่าอยู่นะครับน้องนะครับเบิ่งกันนะเป็นยังไงราคานะครับ งัวงาม งัวเลือดสูงๆนะครับ สาวหน่อยงามๆงามๆนี่จักบาทนะครับ
ตัวละ40,000ค่ะ
ตัวละซื้อตัวละ40,000
แม่น
ครับ คือเอาตัวน้อยกับตัวใหญ่คือราคาสำคัญ <laughs>
ต่อกันอยากเอาเลยผู้ใดอยากได้
ตัวละ40,000นะครับ
เดี๋ยวท่านได้รถ
สาวฟันน้ำนมอยู่นะครับ
ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมรอผสม ตัวงาม เครื่องดำๆใหญ่ๆนะครับเอาครับ ตัวละ40,000มาสันบาทครับใหญ่ยาวนะครับส่วงดีนะครับเล็บงามนะครับ ตัวนี้สูงประมาณ103ครับ อันนี้145บวกและ105นะ40,000นี่กันมัน นะครับ หนังหนาดีนะครับ ครับยาวสูงนะครับได้ยาวได้สูง นะครับ เครื่องดำๆเนาะ นมซีนะครับ ตัวละ40,000มาสันนะครับ ไอ้ยาวได้ นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
080
080 755 9361สนใจก็มาสอบถามดูกันครับ เอาเสียงว่าตัวละ40,000นะครับ งามคนละแบบอันนี้ได้เนื้อในนะครับ นางนี่ได้อ้วนได้เนื้อนะครับนางนั้นได้สูงได้ยาวนะครับ เอา แม่ลูกเป็นบ้าน หัวหนักแม่ลูกเจ้าบาทนะครับป๋า
แม่ลูก เอ้ยถึงกันนี่
ค่าเจ้าบาทนะครับ
8,000 18,000
18,000
อยากได้เนาะ
อยากนะครับ แม่ลูก เอาแม่ งัวนาคนะครับงัวนาคเครื่องแดงตาแดงนะครับ งัวนาคเครื่องแดงตาแดงนะครับ18,000นะครับ แม่11,000ลูกก็43นะต่อได้อยู่หรอกต่อได้หลายอยู่นะครับป๋าเพิ่นว่าความอยากเพิ่นนะ ต่อได้เบิ่งนะครับ
เดี๋ยวผมจัดให้
แม่งัวจอยนะครับ
ของเขาว่านะ
สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
080
080
720
720
9367
9367สนใจก็มาสอบถามนะครับ งัวที่คุณชุ่มยโสนะครับ ป๋าเพิ่นว่ามันอยากได้นะครับ มื้อนี้นะครับข้างหน้านะรถติดโดนอยู่เด้นะครับ แม่ลูกอันนี้เครื่องใหญ่ๆ45บวก145บวก แม่ลูกลูกตัวเมีย นะครับลูก KF31 นะครับลูกสาว KF31 นะครับ145บวกนะครับนมซีนะครับขายืนงามเล็บงามนะครับเล็บงามทั้งแม่ทั้งลูกนะครับลูกประมาณตัวที่3นี่แหละส่งนะครับ หางยาวนะครับเครื่องดำนะครับ หางหลากดินนะครับ ยาวนะครับ เปิดราคาอะไรเป็นไงครับพวกนี้
29,500 ครับ
นะครับ
9,500
29,500นะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
085
085
247
247
3817 ครับ
3817นะสนใจโทรมาสอบถามเด้อนะครับใหญ่ยาวอยู่นะครับ ใหญ่ยาวนะครับ นะครับ150บวกโลกว่านั่นว่านะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามอ่ะมื้อนี้มีงัวงามงัวนะครับ เดี๋ยวมีพายางเข้าไปรอเบิ่ง ข้างในเบิ่งนะครับตรงนี้นะครับ เอามื้อนี้บรรยากาศโซนข้างในโซนงัวเนี่ยหนาแน่นอยู่นะครับ หนาแน่นอยู่นะครับ งัวกำลังทยอยเข้านะครับ มื้อนี้บรรยากาศข้างในเอื่อยๆนะครับ บ่คึกบ่คักนะครับงัวหลายอยู่นะครับผู้ชมก็พอมีนะครับ แต่ว่าในห้อยในห้าง บ่นะครับบ่คึกบ่คักนะครับ ยืนเบื้องหน้าเบื้องหลังยัง ยืนเบื้องหลังเอาห้างเวียดนาม ห้างเวียดนามก็หาซื้องัวอยู่นะครับเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งนะครับ ห้างเวียดนามก็ให้ราคาอยู่นะครับ สูง145นะครับอ้วนๆนะครับ18,000นะครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ราคางัวเนื้อนะเวียดนามให้18,000นะครับ เอาบักเล่ใหญ่ในห้อย เปิดมา60,000นะครับ เวียดนามนะครับ บ่ตอนะครับ สูง150บวกนะครับใหญ่ยาวนะครับ อ๋อครับ สาวสูง100นะครับ35บวก140 25,000เพิ่นว่ามันอยากนะครับ25,000นะ อ่ะบักโพสูง130นะครับอ้วนๆใหญ่ๆนะเพิ่นว่าอยาก20,000นะครับ นะครับ ใส่20,000นะครับครับ งัวเนื้อใส่20,000นะครับงัวผู้นะครับ อยากเพิ่นว่าครับ ครับ สูงประมาณนี้นะครับ130นะครับ ครับผู้น้อย130นะครับ ยาก คือดินเนี่ย ก็ดิ้นเดียว <laughs> ครับระวังเด้อ หูตาไว้เด้อเข้ามาสนามงัว <laughs> ตัวดิ้นมันก็ดิ้นอีหลีเด้อครับ อาใส่นั้น20,000นะครับ ครับใส่135บวกนะครับอ้วนๆแบบนี้นะครับ17,500นะครับในห้างเวียดนามซื้อนะครับ มื้อนี้นะครับ งัวเนื้อนะครับ ถอยลงหน่อยนึงนะครับ งัวเนื้อ ถอยลงนิดนึงนะครับ17,500นะครับไซส์นี้นะครับ อ้าวสาวน้อยงัวงามนะครับ 28,000 นะครับ สูง135บวกนะครับ เป็นไงนะครับ28มาอยากนะครับ นะครับเนื้อหนังดีนะครับเนื้อหนังดีนะ28,000นะครับ 28,000มันดื้อที่ตัวนี้มันอ่างเขา <laughs> มาสอยด่ากันที่กันเอ้า แม่ใหญ่นี่เจ้าบาทครับ
ตัวนี้ห้องไว้33
33นะครับ33นะ150เนี่ยนะครับ 33,000นะครับ อันนี้นะครับ28กับ33ครับ ถ้ายืนงามอยู่ ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
092
092
ครับผม 882
882
0996 9
0996เป็นหรอสนใจก็มาสอบถามกันได้ ว่างามครับ คาบ่บอก พ่อเบิ่งนะครับอ่ะเป็น นะปกติสิอยู่ข้างหน้าเด้นะครับ งัวใส่นี่นะครับ ปกติอยู่ข้างหน้าเด้เพิ่นสิ มื้อนี้มายืนอยู่ในดง <laughs> มายืนอยู่ในดงงัวเนื้อ ครับ มื้อนี้ นะครับไส้น้อยๆก็นะครับ 6,000 กว่านะครับ ในห้างเวียดนามซื้อ 6,000 กว่านะครับ นี่นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ สูงประมาณ125นะครับ ใส่125มื้อนี้ห้างเวียดนามซื้อ 6,000 กว่าบาทนะครับ 6,500 6,700นะครับ สาวน้อยสูง125 100สาวน้อยสูง130นะครับ 16,000นะครับราคาเปิดนะ 16,000นะครับ
โอ้ยเอาละ ไม่ได้ขายดอก
นะครับพูดอ้วนสูง150นะครับในห่างมาให้21,000 21,000นะครับมื้อนี้งัวเนื้ออยากอ่อนนะครับงัวเนื้ออ่อนนะครับ เบิ่ง อ้วนๆยังไงสูง150บวกนะครับ150บวกนะครับ
ไปบ่าย7 7หน่อยหน่อย เราเชื่อได้ครับ
ผู้ใหญ่สูง140นะครับ
37
ห่างเวียดนาม <laughs> ยางวนหลายรอบนะ <laughs> งัวหน่อยมันดิ้นเลยนะ <laughs> ว่าหายมันดิ้น ผู้นะครับใส่นี่อ้วนๆใหญ่ๆนะครับ สูง135บวก140นะครับ38รุ่นไว้ บันไดกันเนี่ยนะครับ ขาดกันอยู่1,000 วันนี้ก็นะครับพ่อไปได้นะครับ เอื่อยๆนะครับมื้อนี้นะครับ บ่คึกบ่คักปานใดนะครับ แต่ว่าก็มีการซื้อการขายอยู่นะครับ